วิธีทำขนมสาคูเหนียวนุ่มหนึบอร่อยนะคะ ลองทำกินค่ะนำสาคูที่เราจะใช้มาแช่น้ำก่อนนะคะ ห้าถึงหก นาทีนำกะทิมาใส่หม้อยังไม่ต้องเปิดไฟต้มนะคะ จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็จะเป็นเกลือป่นนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันก็นำมาเคี่ยวไฟอ่อน จะได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ สาคูที่เราแช่น้ำไว้ให้สะเด็ดน้ำออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็นำสาคูค่ะมาใส่ถ้วยเพื่อที่จะทำการนึ่ง เจาะรูตรงกลางไว้ด้วยนะคะ จากนั้นก็นำไปนึ่งสักประมาณ สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีสาคูก็สุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดกะทิที่เราทำไว้ตรงกลางตรงรูแบบนี้และปิดฝานึ่งไว้อีก ห้า นาที เมื่อครบ ห้า นาทีนะคะ ขนมถ้วยสาคูของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เหนียวเหนียวนุ่มๆหนึบๆอร่อยนะคะ